สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palm Kaiser นะครับ ผมจะมาพูดความรู้สึกที่ผมได้ไปดูหนังเรื่อง Captain America Brave New World
You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
ซึ่งเป็นหนังจากทางค่ายจักรวาลมาเวลในปีนี้นะครับ เรื่องแรกที่ส่งเข้าประกวด ซึ่งเป็นหนังที่ผมเฝ้าตารอและก็คาดหวังมากเลยนะ ว่ามันจะออกมาดี เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันมีกระแสออกมาก่อนจะฉายคือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันมีการแบบปรับซ่อมปรับแก้กว่าจะได้ฉายอ่ะมันเป็นปีอ่ะเพราะที่จริงหนังเรื่องนี้จะฉายก่อนDeadpool and Wolverine นะเขาเลยแต่ต้องมีการปรับแก้เพราะว่าเขาได้มีรอบฉายรอบพิเศษ แต่ว่าเสียงตอบรับออกมาไม่ดีเขาก็เลยต้องไปปรับแก้ใหม่ ก็เลยเนี่ยครับเลื่อนฉายจนมาเราได้ดูวันที่ 14 ที่ผ่านมานี่ครับ ถ้าผมให้ผมบอกว่ารู้สึกที่ผมได้ไปดูหนังเรื่องนี้นะ ผมบอกเลยว่าเป็นหนังที่ก็ดูเพลินๆสนุกๆเรื่องหนึ่งของมาเวลแต่มันไม่ได้หวือหวาแบบต่างจากหนังเรื่องอื่นที่ผ่านมาของมาเวลเท่าไหร่นะ เพราะว่าหลังๆเนี้ยหนังมาเวลผมมองว่าเขาเน้นปริมาณมากกว่านะแต่เขาก็มีการปรับแก้แหละก็ลดตัวหนังลดซีรีส์ลงเนี้ยเพื่อเน้นคุณภาพมากขึ้น แต่ผมมองว่ามันก็ยังไม่ดีเหมือนกับสมัยก่อนแบบของมาเวลอะช่วงยุคแรกๆอะผมมองว่ามันยังไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน แต่ถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมผมมองว่ามันไม่ได้แย่นะ ก็ดูสนุกสนุกดูเพลินอยู่ แต่ถ้าให้ผมเทียบเลยกับกัปตันอเมริกาภาค2นะครับ ซึ่งผู้กำกับก็ได้บอกว่าหนังกัปตันอเมริกา4อาจจะดำเนินเรื่องคล้ายกับกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ซึ่งผมก็ได้ดูผมก็มองว่ามันก็คล้ายอยู่ เรื่องการดำเนินเรื่องอ่ะมันก็คล้ายกับกัปตันอเมริกา The Winter Soldier เพราะว่าตัวเรื่องมันจะออกแนวแบบซีเรียสหน่อยอ่ะ ซีเรียสซีเรียสหน่อยแบบทางการเมืองอ่ะ ผมก็มองว่ามันก็คล้ายอยู่นะ แต่ถ้าเทียบสองเรื่องนี้ผมก็มองว่ายังไงกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ก็ยังดีกว่า โอเคนั้นเดี๋ยวผมไปเจาะลึกแต่ละประเด็นของตัวหนังกันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกก็เรื่องของตัวละครในหนังก่อนเลยนะครับ อย่างตัวหลักเลยก็คือกัปตันอเมริกาคนใหม่ของเราอย่างแซมนะครับ ซึ่งรับบทโดย anthony mackie นะครับ ซึ่งเป็นกัปตันอเมริกาที่ผมมองว่าเขาก็รับบทกัปตันอเมริกาที่ผมว่าเขามีความกดดันอยู่เหมือนกันนะ ทั้งในตัวหนังแล้วก็ในชีวิตจริงของเขา ซึ่งเขาก็ต้องมารับบทกัปตันอเมริกาที่ส่งต่อมาซึ่งตัวอย่างคริสอีแวนที่กัปตันอเมริกาคนก่อนที่เขาได้เป็นกัปตันอเมริกาครับ เขาทำให้ดีมากเลยนะ แล้วเขาก็ต้องมารับช่วงต่อเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเขาก็มีความกดดันอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมก็ดูในหนังผมก็เชื่อนะว่าเขาแบบเอาบทของกัปตันอเมริกาก็คือเอาอยู่อ่ะการแสดงอันเนี้ยบทบาทเนี้ยผมก็เชื่อว่าเขาสามารถรับบทกัปตันอเมริกาได้เขาตั้งแต่ใน ซีรีส์Falcon the Winter Soldier เพราะเขาก็ได้มีบทบาทช่วงท้ายๆนิดหนึ่งนะที่เขาก็ได้รับบทเป็นกัปตันอเมริกาซึ่งผมก็อยากดูต่อจากซีรีส์อะไรเพราะว่าซีรีส์The Falcon and Winter Soldier เป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากเรื่องหนึ่งเลยผมก็เลยเนี่ยตั้งตารอเนี่ยว่าไอ้กัปตันอเมริกาภาค4เนี่ยว่าเขาจะแบบจะแสดงให้เราได้เห็นว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นแบบกัปตันอเมริกาจริงๆไหมซึ่งเขาก็ทำให้เห็นแล้วนะว่าเขาเหมาะจริงๆส่วนในเรื่องของแบบฉากแอคชั่นอย่างเนี้ยที่การแสดงของเขาอ่ะผมมองว่ามันก็ดูเท่นะ แต่มันอาจจะแบบไม่เหมือนกับสตีฟโรเจอร์ <laughs> ซึ่งเขาก็ได้แบบฉีดเซรุ่มแต่แซมไม่ได้ฉีดมันเขาก็เหมือนแบบเป็นคนธรรมดาเนี่ยแต่ฉากแอคชั่นอ่ะผมมองว่ามันก็ดูสนุกนะ ดูมันอยู่อะแต่มันก็ดูผมบอกยังไงดีวะมันก็ดูแบบดูเบาเกินอ่ะดูเบาเกินไปแบบไม่ค่อยแบบหนักแน่นอะสำหรับผมนะมันไม่เหมือนกับแบบของสตีฟอ่ะเหมือนเขาอาจจะเป็นแบบคนธรรมดาด้วยมั้งก็ดูเบาไปเลยอะโอเคเดี๋ยวไปพูดคนต่อไปเลยดีกว่านะคนต่อไปก็อย่างตัวของนายพล Thunderbolt Ross ซึ่งเขาได้รับบทมาเป็นประธานาธิบดีนะครับของเรื่องนี้เมื่อก่อนอ่ะเขาก็ได้เป็นนายพลเป็นทหารแล้วก็เขาเนี่ยเขาได้เป็นประธานาธิบดีซึ่งเราก็ได้เห็นในตัวอย่างแล้วใช่ไหมว่าเขานี่แหละที่จะมาเป็นเรดฮักซึ่งการแสดงของเขาเนี่ยผมไม่ติดเลยนะผมมองว่าเขาแสดงดีแต่ก็มีแบบความรู้สึกว่าย้วยๆอยู่บ้างเพราะผมก็มองว่าอายุเขาด้วยแหละ <laughs> อายุเขาก็เยอะแล้ว ก็การแสดงก็อาจจะแบบหนืดๆอะไรไปบ้างแต่ก็ยังโอเคอยู่ตัวละครต่อมาก็เป็นฟอลคอนคนใหม่อย่างวาคินทอเรสซึ่งรับบทโดยนักแสดงอย่างเดนนี่รามิเรสนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเฮ้ยการแสดงของเขาเอ้ยโอเคนะ <laughs> อาจจะมีแบบมุกสอดแทรกเข้ามาบ้างเป็นตัวละครแบบฮ่าๆแบบแต่ก็มีบางช่วงนะที่แบบแอบแบบแป๊กๆอยู่บ้างอ่ะแต่มันก็โอเคมันก็สร้างสีสันได้แบบไม่แบบตึงเครียดเกินไปในตัวหนังอ่ะก็เป็นตัวละครที่ตัวเสริมที่ช่วยกัปตันอเมริกาใหม่คนใหม่ของเราผมว่าก็ดีนะดีส่วนชุดของเขาก็ดีไซน์ถือว่าโอเคเลยส่วนตัวละครที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เป็นตัวร้ายของเรื่องนี้เลยนะครับอย่างซามูเอลสเติร์นนะครับ ซึ่งนักแสดงที่รับบทนะครับก็อย่างทิมเบลกเนลสันนะครับซึ่งเขาก็ได้แสดงออกมาผมมองว่าก็โอเคนะแต่อาจจะไม่แบบเห็นเด่นชัดเท่าไหร่เพราะตัวเขาก็ได้แสดงในหนังเรื่อง The Hulk ตั้งแต่ภาคแรกผมจำไม่ได้เรื่องแต่พศอะไรแล้วแต่เขาก็ได้เป็นนักแสดงในหนังเรื่อง The Hulk เหมือนกัน ซึ่งตัวละครตัวเนี้ย ตอนผมดูนะผมก็แอบว่ามันก็คล้ายกับตัวร้ายของ ภาคกัปตันอเมริกา Civil War เหมือนกันนะอย่าง บารอนซีโม่อ่ะผมว่ามันแบบมันเป็นตัวละครตัวร้ายที่มันไม่เน้นแบบใช้พละกำลังอ่ะแต่เน้นใช้สมอง <laughs> ก็คือเหมือนบารอนซีโม่เลยแต่ผมว่าเป็นตัวละครที่เฮ้ยเก่งนะเป็นคนละครที่เก่งแล้วก็ฉลาด ฉลาดคือเน้นสมองอ่ะไม่เน้นใช้กำลังแต่ผมว่าช่วงท้ายๆก็แอบมันง่ายไปหน่อยมันจบง่ายไปหน่อยช่วงท้ายอ่ะ แต่ก็เป็นตัวละครที่ดูน่าสนใจนะในจักรวาลมาเวลผมก็อยากให้มันมีบทบาท อีกในจักรวาลมาเวลแบบต่อไปอ่ะก็มาในผมจะมาพูดในส่วนของเรื่องบทของตัวหนังนะครับซึ่งผมมองว่าในบทหนังผมมองว่ามันมีส่วนที่มันแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่อ่ะดูแต่งีนะในบางส่วนอ่ะบางที <laughs> บทของตัวละครผมมองว่ามันดูง่ายเกินไปอ่ะจับทางง่ายเกินไปอ่ะ คือผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะตอนดูในหนังน่าจะรู้ว่าคือจับทางได้อยู่แล้วว่าว่า เรื่องอาจจะดำเนินเรื่องไปยังไงและผมก็คือจับทางง่ายนะผมว่าเรื่องนี้เรื่องบทยังจะดียังได้ดีกว่านี้นะแต่ผมคิดว่ามันยังแบบ ยังไม่รู้เท่าไหร่ยังจับทางได้ง่ายหน่อยมันไม่ได้มีหักมุมอะไรเลยถ้าผมพูดข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้นะ เอาแบบข้อดีเลยผมมองว่าในเรื่องของฉากแอคชั่นผมมองว่าคือดีเลยฉากแอคชั่นอ่ะดีแต่อาจจะดูอย่างที่ผมบอกอาจจะดูแบบเบาเบาไปหน่อยอ่ะมันไม่ค่อยแบบหนักแน่นเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ในส่วนของ cast ตัวละครเนี่ยก็โอเคและในส่วนของก็เสียเลย <laughs> ผมมองว่าก็ในส่วนของบทนี่แหละที่มัน ผมมองว่าช่วงท้ายมันจบแบบง่ายไปหน่อยอ่ะ มันควรจะจบ peak กว่านี้สำหรับผมนะ และอีกอย่างเลย ที่ผมมองว่าในส่วนของภาพในส่วนของ CG ที่ผมมองว่าคือมันลอยอ่ะ คือเพื่อนๆเห็นก็คือลอยเลยแหละ คือช่วงท้ายนี่คืออย่างลอยเลย <laughs> คือลอยแบบ เห็นได้ชัดอ่ะว่ามันลอยอ่ะฉะนั้นผมขอพูดความรู้สึกที่ได้ดูหนังเรื่อง Captain America Brave New World เป็นเท่านี้นะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นหนังที่ก็ควรที่จะไปดูนะเป็นหนังมาเวลเรื่องหนึ่งที่ควรที่จะไปดูอ่ะ <laughs> ถ้าผมไม่เทียบว่าดีกว่าหนังเรื่องไหนที่ผ่านมาของมาเวลบ้างผมบอกว่าดีกว่า Ant-Man 3นะกับ Thor 4นี่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าดีกว่า Ant-Man 3กับ Thor 4ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าจะดูหนังเรื่องไหนก่อนดี ที่จะไปดู Captain America Brave New World ผมมองว่าดูหลักๆแค่3เรื่องก็พอนะเรื่องแรกก็คือเรื่องตั้งแต่ภาคแรกเลยอะย้อนไปตั้งแต่ผมจำไม่ได้ตั้งแต่พศไหนแล้วคือ The Hulk ภาคแรกเลย แล้วก็เรื่องต่อมาก็Falcon the Winter Soldier แล้วก็เรื่องต่อมาก็ Eternal สามเรื่องนี้เพื่อนไปดูมาเลยแล้วผมบอกเลยว่าเพื่อนๆจะดูหนังเรื่องนี้สนุกมากขึ้นโอเคดังนั้นผมขอจบการพูดความรู้สึกเป็นเท่านี้นะครับหากว่าคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Palm Kaiser ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Palm Kaiser หน่อยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปจากช่อง Palm Kaiser นะครับถ้านั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ